สวัสดีค่ะ ก็วันนี้อยู่ที่หัวหินนะคะ ก็ มดจะมาเปิดครัว Cinnamongal อีกครั้งหนึ่ง ปกติเราจะทำขนมกันใช่ไหมคะ นานมาแล้วทำไข่ลูกเขยสูตรคุณนายไปใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเลย แต่วันนี้จะมาทำง่ายๆให้ดูค่ะ เป็นsalad rocket ที่มดชอบทานเวลาไปที่ร้านวานิลาเนี่ยจะสั่งตลอดเลย แต่ว่า เพื่อนๆหลายคนก็ถามว่ามันแพงมากเลยนะจานหนึ่ง300กว่าบาทเนี่ย ฉะนั้นเราทำเองได้ค่ะ แล้วมันได้มากกว่า1จานด้วยนะ ก็เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ว่าไปซื้ออะไรที่ไหนยังไงบ้างนะ ก็อันนี้ไปที่วิลล่านะคะ เพราะว่าวิลล่าจะได้ของที่คุณภาพดีหน่อย แล้วก็ เป็นสิ่งที่มดต้องการนะ ก็อันนี้จะเป็นsalad rocket ใบใหญ่อะนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ เป็นมะเขือเทศของเราเองแหละ จริงๆมันมีมะเขือเทศกลมๆด้วยนะ แต่ว่า มดว่าอันนี้ก็ใช้ได้แล้ว เพราะว่าลูกเขาก็ใหญ่ดีค่ะ ดูตามขนาดมือ สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Balsamic นะคะ ยี่ห้อนี้คือยี่ห้อที่ร้านวานิลาใช้ เพราะว่ามดไปทานประจำมดก็ไปแอบถามเขามาว่าใช้น้ำ salad อะไรอ่ะ รสชาติแบบนี้ก็จริงๆ Balsamic มีหลายยี่ห้อมาก แต่ว่ายี่ห้อนี้ค่ะ ที่อร่อยสุดแล้วนะ ชื่อนี้เลย แล้วก็มดจะใส่ Strawberry ด้วย นะ จะใส่เป็นแบบนิดหน่อยเท่านั้นเอง เพราะว่าจะให้มันมีรสเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ จริงๆ salad ก็แค่นี้ก็ได้ แต่ว่าเราจะใส่อย่างอื่นลงไปอีกก็ได้ คือจะมีไส้กรอก จะเป็นไส้กรอกเยอรมันก็ได้ หรือว่าใส่แฮมก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดู การทำกันง่ายมาก ค่ะสำหรับ rocket นะคะ มดหั่นปลายที่สกปรกออกนิดนึงนะ แล้วก็ ใส่ไปใน ภาชนะเราเลย นะคะ มะเขือเทศก็เลือกลูกใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ ใช้วิธีหั่นแบบ ขวางแบบนี้ ค่ะ ก็หั่นมะเขือเทศออกมาเป็นทรงแบบนี้นะคะ เราพักไว้ก่อนก็ได้ เพราะเดี๋ยวเราจะโรยทีเดียวนะ ส่วน Strawberry หมดเลือกลูกใหญ่แบบนี้มานะคะ โอเค ก็หั่นทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็แค่จัดจาน ก็เตรียมจานออกมา เอาผัก salad ที่เราเตรียมไว้นะคะ ไป อันนี้คือเราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ หยิบออกมาวางได้เลย เพราะว่า rocket ไม่มีอะไรมากค่ะมันก็แค่เอามาจัดๆไว้นะแล้วก็ มะเขือเทศก็วางลงไป ให้มันดูแบบ กระจัดกระจายหน่อยก็ เพียงพอแล้วก็เอา Strawberry อะค่ะแทรกลงไป Strawberry ก็คว่ำหน่อยก็ได้ แบบนี้ ไม่เคยเห็นใครใช้ Strawberry กับ rocket ใช่ไหมลองดูนะมันแปลกดีอะ เนี่ยค่ะ
โดยน้ำพริก
ค่ะก็ เราก็เอา Salami นะคะ Salami ก็คือจริงๆมันก็คือเหมือนเนื้อเอา มาอัดเป็นก้อนอะไม่ใช่เนื้อสิมันก็เป็นเนื้อหมูเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบเรามีรสเปรี้ยวๆเหมือนเอามาหมักไว้อะไรอย่างเงี้ยนะก็เอามาใส่ค่ะแทนไส้กรอกเยอรมันเพราะจริงๆรสชาติคล้ายกันเลยมันจะออกอมเปรี้ยวนิดนึงนะสำหรับ Salami จากนั้นเราก็ เท คุณนายมาช่วยเปิดนะ เทได้เลยนะคะ เขย่าเขย่าก่อนเล็กน้อยแล้วก็ เนี่ยเทน้ำ salad ลงไปได้เลย ไม่ต้องไปคลุกอะไรมากนะคะก็คือเทแค่ให้มันเป็นแค่ กระจายได้ทั่วแค่นั้นเองก็ค่ะก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะกับ rocket salad Strawberry Salami ของมดนะคะ <laughs> ก็เป็นอาหารแปลกๆที่มดก็เอาชอบทานอะแบบนี้นะ ลองเอาไปทำทานกันดูค่ะไม่ยากเลยนะแค่ซื้อของที่มีคุณภาพสดสะอาดแล้วก็เราก็ทำทานกันได้เองง่ายๆที่บ้านค่ะวันนี้ขอไปทานก่อน